หมอลำวัฒนธรรมทางดนตรีของพี่น้องชาวอีสานในตอนนี้ได้ถูกขับเคลื่อนไปตามเสียงพิณแคนและท่อนเอื้อนลำกลอนให้ไปถึงหูของผู้คนทั่วโลกบนเวทีดนตรีนานาชาติ อย่างที่วง Paradise Bangkok หมอลำ International Band ได้พาพิณแคนและดนตรีอีสานร่วมสมัย ไปแสดงไกลถึงลานคอนเสิร์ตที่ยุโรปหรือรัศมีอีสานโซลที่ได้ผสมผสานท่วงทำนองของหมอลำเข้ากับเพลงโซลและเพลงแจ๊ส
ย้อนว่าอยากดังก้องทั่วโลกา
แต่ถ้าพูดถึงหมอลำในบ้านเราเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันในยุคสมัยนี้หมอลำได้ปรับตัวจนกระทั่งสามารถมาครองใจคนเมืองกรุงได้ทำให้เราได้เห็นถึง ดี เอ็น เอ ของหมอลำที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมต่างๆได้อย่างลงตัวและน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวงหมอลำอย่างระเบียบวาทะศิลป์ที่น้อยคนจะไม่รู้จักเขาขึ้นชื่อมากๆเลยเรื่องฉากการแสดงแสงสีเสียงแดนเซอร์นักดนตรีหรือว่าเพลงหมอลำที่สนุกสนานเร้าใจจนได้ชื่อว่าเป็นวงหมอลำแห่งยุคสมัยเลยทีเดียว สร้างปรากฏการณ์เวทีแตกมาแล้วบนเวที Big Mountain จนหลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเวทีนี้อลังการที่สุดในงาน ระเบียบวาทะศิลป์เป็นวงหมอลำลูกอีสานขนานแท้เลยนะครับจากบ้านสาวิถีจังหวัดขอนแก่น เป็นวงหมอลำที่ยังคงเสน่ห์ลำกลอนวาดขอนแก่นดั้งเดิมเอาไว้ได้ซึ่งวาดลำกลอนขอนแก่นเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ในบรรดาทำนองกลอนลำอีสานแล้วก็เป็นหนึ่งในกลอนลำที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วย จุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยคุณพ่อระเบียบพลล้ำและคุณแม่ดวงจันทร์พลล้ำซึ่งได้ไปเรียนรู้ศิลปะกลอนลำมาจากคุณแม่แสงแสงอรุณจนกระทั่งเปลี่ยนผ่านมาสู่รุ่นปัจจุบันโดยพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำและพ่อเปียสุมิตรศักดิ์พลล้ำจากวงหมอลำที่มีสมาชิกเริ่มต้นเพียงสี่คนกับเครื่องดนตรีแค่สองชิ้นคือกลองยาวและแคน จนปัจจุบันเนี่ยได้ขยายกลายเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีสมาชิกในวงมากกว่าสามร้อยคน กับแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการตระการตากว่า หกสิบ ปีที่ระเบียบวาทะศิลป์ไม่เคยหยุดพัฒนาจนปัจจุบันได้กลายมาเป็นวงหมอลำที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคสมัย พ่อเปียสุมิตรศักดิ์หนึ่งในสองหัวหน้าวงระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเคยอธิบายเอาไว้นะครับว่าตอนนี้หมอลำเราทำแบบเดิมแบบเก่าอย่างเดียวไม่ได้แล้ว หมอลำมันมีโจทย์ใหม่ๆท้าทายขึ้นมาเยอะมากเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทำให้ทันยุคทันสมัยแต่ก็ยังต้องสามารถรักษาเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมอีสานของเราไว้ให้ได้ด้วย สองสิ่งนี้ต้องผสานไปด้วยกัน นอกจากเบื้องหน้าที่เราเห็นว่าโชว์ของระเบียบวาทะศิลป์นั้นสนุกสนานเร้าใจและยิ่งใหญ่ตระการตาแล้ว เบื้องหลังของวงระเบียบวาทะศิลป์ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะระเบียบวาทะศิลป์ได้สร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้คนมากมายที่รายล้อมพวกเขาอยู่ อย่างต้าวหยองเนี่ยก้าวเข้าสู่วงระเบียบวาทะศิลป์โดยไม่มีประสบการณ์ในการเต้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าได้มาเรียนรู้กับครูฝึกของวงจนกระทั่งสามารถขยับจากแดนเซอร์แถวหลัง กลายมาเป็นแดนเซอร์แถวหน้า จนได้ฉายาว่าเป็นแดนเซอร์ เอล สี่ จี เป็นขวัญใจของพ่อยกแม่ยกขนาดที่ว่าได้ทิปมาลัยคล้องคอเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทในคืนเดียว หรือแม้แต่ท็อป นรากรก็เป็นพระเอกหมอลำคนดังของวงระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เขาไม่เคยมีประสบการณ์หรือความรู้ด้านลำกลอนมาก่อนเลย เขาเนี่ยต้องฝึกแม้กระทั่งสำเนียงการพูดใหม่ เพราะสำเนียงของเขาเป็นสำเนียงแบบโคราช ซึ่งกลอนลำเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้สำเนียงอีสานขนาดแท้ เขาใช้เวลาในการฝึกลำอยู่นานพอสมควรนะครับ กว่าจะขยับจากพระเอกแถวหลัง กลายมาเป็นพระเอกแถวหน้าในชื่อว่า พระเอกเสียงอ้อนในปัจจุบัน
เตยมวนมวนอยากมาเจอ
แต่ไม่ใช่แค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับที่ได้รับโอกาสจากระเบียบวาทะศิลป์แต่ทุกคนในวงกว่า สามร้อย ชีวิตเนี่ยล้วนแต่ได้รับการเรียนรู้และฝึกฝนจากระเบียบวาทะศิลป์เหมือนคำพูดของพ่อเปียที่บอกว่าระเบียบวาทะศิลป์เราจะปั้นเด็กให้เป็นเหมือนโรงเรียนสอนเด็กให้มีอาชีพ แต่ความยิ่งใหญ่ของระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมบันเทิงวงหมอลำระดับภูมิภาคเลยก็ว่าได้ ระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเป็นวงหมอลำที่ผลิตศิลปินหมอลำคุณภาพออกมาอย่างไม่ขาดสายนะฮะ หลายคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจวงหมอลำที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ของระเบียบวาทะศิลป์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหมอลำบอยสิริชัยเจ้าของคณะหมอลำใจเกินร้อยหรือพระเอกหมอลำนกพงศกรเจ้าของคณะหมอลำนามวิหกเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของระเบียบวาทะศิลป์เช่นกัน ถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าระเบียบวาทะศิลป์ยังเป็นแหล่งผลิตวงหมอลำคุณภาพสูงอีกหลายวงซึ่งได้สร้างชื่อเสียงสร้างงานและสร้างเงินต่อๆไปอีกไม่รู้จบจนกลายเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงวงหมอลำซิ่งในระดับภูมิภาคเลยทีเดียว หมอลำมีความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนสามารถจับต้องได้หมอลำสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกวัฒนธรรมเพราะไม่มีใครสามารถมาชี้นิ้วบอกได้ว่านี่ไม่ใช่หมอลำแท้ไม่มีใครผูกขาดความเป็นเจ้าของหมอลำได้และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของระเบียบวาทะศิลป์และเรื่องราวของหมอลำศิลปะวัฒนธรรมทางดนตรีของคนอีสานที่สร้างความครื้นเครงสร้างความเร้าใจและให้ความบันเทิงกับพี่น้องคนไทยรวมถึงชาวโลกได้อย่างยาวนานสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube Twitter และ Instagram สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบคุณครับ